ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เราทั้งหลายกำลังร่วมกันศึกษาในอนุบุพพิกถา โดยขณะนี้เริ่มมาศึกษาในเรื่องของทานกุศล เป็นบาทฐานอย่างแรก เพราะทานนั้นเป็นเหตุแห่งความสุข เป็นเหตุแห่งสมบัติ เป็นเหตุแห่งที่ตั้งโภคะ เป็นต้น ผู้ปรารถนาแม้จะเป็นจักรพรรดิสมบัติสักกะสมบัติ ไปจนถึงสาวกบารมีญาณ ปัจเจกโพธิญาณและสัมมาสัมโพธิญาณ ก็ต้องเริ่มด้วยการเจริญกุศลในทานกุศล อันมีศีลกุศลเป็นบาทฐาน เป็นเครื่องรองรับ เมื่อทานกุศลนั้นเป็นเหตุแห่งความสุข เป็นมูลแห่งสมบัติ ซึ่งคนบนโลกนี้ปรารถนาความสุขกันทุกคน ดังที่พระพุทธองค์ตรัสแก่อนาถบิณฑิกะคฤหบดี ที่ปรากฏอยู่ในอนานาถสูตร ว่าความสุขของคฤหัสถ์ที่ชาวโลกทั่วไปต้องการ มีอยู่สี่อย่าง ได้แก่ หนึ่ง อัตถิสุข สุขที่เกิดจากการมีทรัพย์ เป็นไฉน คือกุลบุตรมีโภคะอันหามาได้ ด้วยความขยันหมั่นเพียร สะสมขึ้นได้ด้วยหนึ่งสมอง สองแรงแขน อาบเหงื่อต่างน้ำ เป็นของชอบธรรม ได้มาโดยธรรม เธอย่อมได้ความสุขได้ความโสมนัสว่า เรามีทรัพย์ที่ได้มาจากน้ำผักน้ำแรง นี้เรียกว่าอัตถิสุข แต่บุคคลเหล่านี้นั้นจะเป็นผู้ใช้สอยทรัพย์อย่างเป็นสุขหรือไม่ ขึ้นกับการเจริญกุศลในอดีตอีก ซึ่งเราจะค่อยศึกษากันไปว่า บางบุคคลแม้มีทรัพย์มากมายเพียงไร ก็ไม่กล้าใช้จ่าย บางบุคคลนั้นเมื่อมีทรัพย์ก็กล้าใช้จ่ายทรัพย์เพื่อความสุขของตน รวมทั้งมีปัญญาที่จะใช้จ่ายทรัพย์นั้นเพื่อกุศลทานในหลากหลาย ดังที่เราได้รู้จักบางท่านที่เป็นอย่างนี้ และมีความสุขในการเจริญกุศลนานาประการ บุคคลเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีการศึกษาในเรื่องของพระรัตนตรัยเป็นอย่างดี และมีความเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรม โดยเฉพาะมีความศรัทธาในตถาคตโพธิสัทธาอย่างยิ่ง เนื่องจากได้มีการศึกษาพระสัทธรรมมาอย่างดีนั่นแหละ จึงกล้าที่จะสละทรัพย์ แม้มีไม่มากเท่าบางบุคคลในโลกนี้ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นผู้ที่มีปัญญากล้า และมีการศึกษามาดี เราทั้งหลายร่วมกันศึกษาก็เพื่อเหตุแห่งการให้กุศลทั้งหลายนั้นเจริญขึ้นเพิ่มพูนขึ้น จนถึงมรรคผลนิพพาน แม้จะด้วยการอาศัยทรัพย์ภายนอกบ้าง แต่ที่สำคัญก็คืออาศัยอริยทรัพย์ภายใน ซึ่งได้สั่งสมมาดีแล้ว อริยทรัพย์เจ็ดประการนั้นเป็นทรัพย์อันประเสริฐ คือคุณธรรมประจำใจอย่างประเสริฐ อันประกอบด้วยศรัทธาความเชื่อที่มีเหตุผล มั่นใจในหลักที่ถือและในการทำดี สอง คือศีล การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ประพฤติถูกต้องดีงาม ซึ่งเรานั้นได้เน้นกันไปทุกเช้า ว่าการประพฤติที่เป็นไปในศีลนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะสมาทานเพียงครั้งเดียว แล้วไม่ได้ระลึกบ่อยๆ ขณะที่เป็นไปในโลภะโทสะและโมหะนั้น ไม่ใช่ศีลแน่นอน ในข้อที่สามคือหิริ ความละอายใจต่อการทำความชั่ว ซึ่งละอายตนเอง ข้อที่สี่โอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อความชั่ว ข้อที่ห้าพาหุสัจจะ ความเป็นผู้ได้ศึกษาเล่าเรียนมาก โดยเฉพาะการศึกษาพระสัทธรรมนั้นแหละ จะทำให้เป็นผู้มีความอาถรรพ์กล้าหาญและกล้าที่สละในกิเลสต่างๆ เป็นผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งนำมาซึ่งข้อที่หกนั่นเอง คือจาคะ ความเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ซึ่งเราก็เห็นแบบอย่างในยุคปัจจุบันนี้ เราก็ยังเห็นแบบอย่างนี้อยู่ในปัจจุบันนี้ และเป็นคนที่เราค่อนข้างคุ้นเคยรู้จักกันดี ในข้อที่เจ็ด ปัญญาความรู้ความเข้าใจถ่องแท้ในเหตุผลดีชั่วถูกผิด คุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์ รู้คิด รู้พิจารณา และรู้จักจัดการในการกระทำกิจเพื่อเกื้อกูล ให้ปัญญานั้นเพิ่มพูนไพบูลย์ยิ่งขึ้น ด้วยกุศลนานาประการ อริยทรัพย์นั้นมีคุณไม่มีโทษ เพราะไม่มีผู้ใดแย่งชิงไปได้ ไม่สูญหายไปด้วยภัยอันตราย ทำใจให้ไม่อ้างว้าง ยากจน และเป็นทุนสร้างทรัพย์ภายนอกได้ด้วย บุคคลเหล่านี้เป็นผู้มีใจเอ็นดูต่อผู้อื่น และเป็นผู้มีทรัพย์มาก ดังเยี่ยงอย่างพระโพธิสัตว์ที่ได้สละ จึงเป็นผู้มีโภคะมากมาย แม้เศษกรรมในยุคปัจจุบันนี้ที่เหลืออยู่ของพระองค์นั้น ก็จะทำให้เราเห็นว่าวัดวาอารามถ้ารวมกันแล้ว มากมายมหาศาล อริยทรัพย์ ท่านเรียกว่าเป็นพหุการกธรรม คือธรรมะที่มีอุปการะมาก เพราะเป็นกำลังหนุนช่วยส่งเสริมให้การบำเพ็ญคุณธรรมต่างๆ ยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้สำเร็จได้อย่างกว้างขวางไพบูลย์ เปรียบเหมือนคนมีทรัพย์มาก ย่อมสามารถใช้จ่ายทรัพย์ เลี้ยงตนเลี้ยงผู้อื่นให้มีความสุข และบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ ได้เป็นอันมาก สุขในข้อที่สองคือโภคสุข สุขเกิดแต่การใช้จ่ายทรัพย์บริโภค เป็นไฉนคือกุลบุตรกินใช้และทำสิ่งดีงาม เป็นบุญทั้งหลาย ด้วยโภคะที่หามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร อันสะสมขึ้นด้วยกำลังแขน อย่างอาบเหงื่อต่างน้ำ ซึ่งเป็นของชอบธรรมได้มาโดยธรรม เธอย่อมได้ความสุข ได้ความโสมนัสว่า เราก็ได้ใช้กินใช้ ได้ทำสิ่งดีงาม อันเป็นบุญทั้งหลาย นี้เรียกว่าโภคสุข ในกลุ่มของผู้ที่มีการศึกษาดีแล้วนั้น จึงมีความสุขในการสละเพื่อสร้างเหตุบุญนานาประการ ซึ่งเป็นความสุขที่เราได้รับกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ในกลุ่มของพวกเรานั้นและกลุ่มอื่นๆจำนวนมาก ได้มีการกระทำเยี่ยงนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการบอกบุญก็รีบกระทำด้วยความอิ่มเอิบใจ ไม่ว่าเล็กน้อยเพียงใด รวมทั้งเป็นผู้กล้าหาญอาจหาญในการร่วมกันอนุโมทนา ยินดีและน้อมบุญให้กับบุคคลอื่นได้รับประโยชน์สุข เช่นที่ตนได้รับด้วย ซึ่งเกิดจากการศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบุญญกิริยาวัตถุสิบ ซึ่งประกอบด้วยบุญใหญ่สามประการที่เป็นเหตุควรทำนั้นก็คือทาน ศีล และภาวนา ซึ่งในเรื่องของภาวนานั้นก็ประกอบด้วยสมถะและวิปัสสนา ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายจึงควรจะดีใจเลื่อมใสในกุศลแห่งตนเถอะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ไม่เสียทีสมแล้วที่ตอนที่เพื่อนเทวดาทั้งหลายบอกกับเราว่าจงมาในสุคตินะในความหมายของเทวดานั้นก็คือขอให้มาในมนุษยโลกและมาสร้างเหตุในกุศลเหตุเพื่อกลับไปสู่เทวโลกใหม่ แต่ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายเมื่อมาเกิดแล้วในขณะที่เก้าอันเป็นที่ผู้ทรงสุตตะเป็นผู้มีอินทรีย์บริสุทธิ์ด้วยศีลเห็นสังสาระโดยความเป็นภัยเห็นพระนิพพานที่กระทำความสิ้นภพอันเป็นที่ปลอดภัยโดยความเกษมบูชาอยู่โดยชอบซึ่งพระมหามุนีผู้แสดงหนทางที่นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้ถึงมรรคผลนิพพานหวังว่าจะทำพระนิพพานอันเป็นที่ปลอดภัยนั้นให้สำเร็จเพื่อบูชาคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นในขณะนี้เราได้สั่งสมบุญไว้อย่างดีจึงได้พ้นจากขณะที่แปดอันประกอบด้วยอบายสามคือการเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในเปรติวิสัยในลำดับที่สี่นั้นก็คือเกิดในอรูปสัญญีสัตว์เกิดในอสัญญีภพนั่นเองในข้อที่ห้านั้นเกิดในปัจจันตชนบทคือเกิดในถิ่นที่ไม่มีพระธรรมคำสอนไปเผยแผ่ข้อที่หกนั้นอินทรีย์ห้าบกพร่องปัญญาสามโง่เขลาเป็นคนเซอะในข้อที่เจ็ดนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างแรงมีความเห็นวิปริตข้อที่แปดคือพระพุทธเจ้าผู้ทรงประทานอมตะคือพระสัทธรรมไม่เสด็จอุบัติเกิดขึ้นขณะแปดขณะนี้มิใช่สมัยมิใช่ขณะที่จะตรัสรู้เราพ้นแล้วซึ่งขณะที่แปดดังนั้นเราจึงควรร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมเพื่อเป็นกำลังแห่งพระศาสนา อันเป็นปัจจัยที่พระองค์ทรงแสดงไว้อยู่ตลอดว่าปฏิบัติบูชานั้นเป็นการบูชาอันเลิศ เราจึงร่วมกันปฏิบัติบูชาทั้งเป็นไปในอธิศีล อธิจิต อธิปัญญา โดยการศึกษาร่วมกัน แม้การศึกษาในทานกุศลนี้ ก็เพื่อเป็นปัจจัยให้อธิศีลรุ่งเรืองไพบูลย์ เพราะเราสร้างเหตุแห่งทานกุศลนั้น เพื่อปรุงแต่งจิตให้อ่อนโยน เพื่อประพฤติเป็นไปในศีลกุศล ในข้อที่สาม อนาสุข สุขที่เกิดแต่ความไม่ต้องเป็นหนี้ เป็นไฉน คือ กุลบุตรไม่ติดหนี้สินใครๆ ไม่ว่าน้อยหรือมาก เธอย่อมได้ความสุข ได้ความโสมนัสว่าเราไม่ติดหนี้สินใครๆเลย ไม่ว่าน้อยหรือมาก นี้เรียกว่าอนาสุข นี่ในที่นี้หากจะพูดอีกในหนึ่ง นี่คือราคะโทสะและโมหะ เรายังเป็นอยู่ในเรื่องของหนี้เหล่านี้ แต่เราทั้งหลายก็กำลังมาปลดหนี้ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว เพื่อพ้นจากความทุกข์ในการมีหนี้ ก็คงจะค่อยๆร่วมกันปลดหนี้ทั้งทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ บุคคลที่เป็นหนี้ส่วนใหญ่ จะมักเกิดจากการเป็นหนี้ทางใจมากนั่นเอง นั้นคือหนี้ที่เป็นไปในราคะโทสะและโมหะ ด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายนั้น เมื่อศึกษาพระสัทธรรม เราจึงเป็นผู้ที่รู้ประมาณในการกินอยู่ใช้สอย เราก็จะได้ไม่เป็นหนี้ภายนอก พระอริยะทั้งหลาย ไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็มีหนี้อยู่เพียงเล็กน้อย แต่ไม่มีหนี้ภายนอก เหมือนหนี้ของคนในโลกนี้ ที่แสวงหาปัจจัยสี่เกินกำลังของทรัพย์ที่ตนมี จึงทำให้เกิดความทุกข์จากการเป็นหนี้ และทุกข์นั้นก็เกาะกินใจจะเจริญกุศลใดๆนั้นก็ยากนัก ในข้อที่สี่ อนาวัชสุข สุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษเป็นไฉน คืออริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรมไม่มีโทษ ประกอบด้วยวจีกรรมไม่มีโทษ ประกอบด้วยมโนกรรมไม่มีโทษ เธอย่อมได้ความสุข ได้ความโสมนัสว่า เราเป็นผู้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต นี้เรียกว่าอนวัชสุข สุขเกิดจากความประพฤติไม่มีโทษนั้น มีความภูมิใจอิ่มเอิบใจว่า ตนมีความประพฤติสุจริต ไม่บกพร่องเสียหาย ใครๆก็ติเตียนไม่ได้ ทั้งทางกายวาจาและใจ ความสุขทั้งสามอย่างข้างต้นนั้น มีค่าไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกของความสุขที่มีความประพฤติสุจริตไร้โทษ ในข้อที่สี่นั้น สังเกตแล้ว ท่านจะเริ่มต้นด้วยคำว่า อริยสาวก เป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ไม่มีโทษ ในข้อที่สี่นั้นจึงเป็นเรื่องของพระอริยะ จึงเป็นเรื่องของความบริสุทธิ์แห่งศีล เริ่มตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไป ซึ่งท่านนั้นบริสุทธิ์หมดจดด้วยศีลและทิฏฐิบริบูรณ์แล้ว ท่านจึงเป็นผู้ปลดหนี้บางส่วนได้โดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะไม่ทำทุจริตด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ อันเป็นเหตุที่จะนำไปสู่อบายได้อย่างสิ้นเชิงแล้ว รวมทั้งกำจัดมิจฉาทิฏฐิได้โดยสิ้นเชิงด้วย ในบรรดาสุขสามอย่างอันเป็นข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนั้น ได้มาด้วยทานกุศลที่เป็นไปในสัปปุริสทาน ศรัทธาทานเป็นต้น ซึ่งเราจะร่วมกันศึกษาในลำดับต่อๆไป ฉะนั้นการเป็นผู้ให้จึงเป็นเหตุแห่งโภคทรัพย์อันยิ่งใหญ่ ดังที่เราได้ร่วมกันศึกษามาก่อนแล้ว แต่ก็ขอพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อเป็นปัจจัยให้กุศลเจตนาทั้งหลายที่เป็นไปในการสละราคะในวัตถุทาน สละโทสะในผู้รับทาน และสละโมหะในการไม่เข้าใจในเรื่องว่ากรรมนั้นมีผล จะได้ตั้งเจตนาไว้บ่อยๆเนืองๆ เพื่อให้จิตนั้นอ่อนโยนและง่ายต่อการสละอยู่เสมอ ที่เราตั้งจิตกันอยู่เสมอว่า ขอให้มีโอกาสได้ให้ ขอให้เราได้ให้ และเมื่อให้แล้วจะไม่เสียใจในภายหลัง เป็นการกระตุ้นกุศลจิตให้มีกำลังขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ในเรื่องของทานกุศลนั้น เป็นการสละวัตถุภายนอก ภายใน และชีวิตก็ได้ นั้นหมายถึงว่าเรานั้นจะเป็นบุคคลใด เราก็ตั้งจิตไว้โดยชอบและรู้ด้วยตนเองแล้วว่าเราคือใคร ตั้งความปรารถนาไว้ยิ่งใหญ่แค่ไหน เราก็สามารถที่จะรู้ด้วยตนเอง และเราก็สามารถที่จะทำตามกำลังที่เรามีทรัพย์นั้น แต่ที่สำคัญเรื่องของทานกุศล เจตนานั้นแหละเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ซึ่งเราจะค่อยๆศึกษากันไป เพื่อปรุงแต่งจิตให้อลังการะ เพื่อรองรับกุศลศีล อันเป็นปัจจัยต่อสมถะและวิปัสสนาต่อไป จนกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ